เช้านี้
แม่ทำอะไร
ให้เรากิน
แล้วเป็นเช้าที่กินข้าวอร่อยมากได้กินในสิ่งที่อยากกิน
ปิดกางเกงสิ โอ้ยหัวใจหลง
แค่ลมว้าย
ไงอุ้ย
มึงจะดับเครื่องทำไมกูบอกว่ากูจะเสร็จแล้ว
เช้านี้
แม่ทำอะไร ให้เรากิน
เดี๋ยวเรา
ต้นต้นต้น
ป้าตึ๊ดตึ๊ดป้าตึ๊ดตึ๊ด
ต้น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 
ทำอะไรกัน
ต้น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 
ฮะ
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
ตึ๊ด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 
แจ้ช่วงนี้ผิวโบไม่ค่อยดี
โบต้องการอะไรก็ได้ที่บูสต์ผิวโบอย่างเร็ว
เดี๋ยวเจ๊จัดให้อุ้ยหน้าโบดีขึ้นนะกินไปกี่วันละ
สามสี่วันหน้าโคตรไบเลยรู้ป่ะ
แต่ว่ารอยสิวยังยังอยู่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นยาวิเศษขนาดนั้น
จริงป่ะหน้าโบดีจริงป่ะถามจริง
ดีจริง เป็นเจลลี่วิตามิน for skin นะคะทุกคนรอเลยค่ะ โอ้มัสมั่นน้ำเข้มข้นมัสมั่นแกงแก้วตา นี่ยำปลาสลิด มาแต่งตัวเหมือนแกงมัสมั่นเลยอะโอ้ เดี๋ยวกินข้าวก่อนคำนึงแล้วจะมีอะไรดีๆมาบอกบอกเลยว่าใครที่แบบมีรอยนะพวกแผลนะวิวบอกเลยว่าตัวนี้ amazing amazing amazing
นี่ค่ะ
มาเล่นเกมไอ้นี่กันเร็ว
นั่นแหละ
แกงมัสมุนเฮ่
เฮ้แกงมัสมิน
เฮ่แกงมัสมุนเฮ่
แกงฮังเลแห่
มาแล้วข้าวของเรา
มาจะโกรธโบนะถ้าโบไม่กิน เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเราจะกินอะไรก็ได้
เดี๋ยวก็จะมาบอกสิ่งนี้โห บอกเลยถ้าใครดูไอจีเจ๊จะรู้ว่าเจ๊หลง
แค่ล้ม
นี่เอาหลินให้มา
โบจะบอกว่าไอตัวนี้นะคะ
ตัวไหน
ตัวที่แจ้ถืออยู่เนี่ย
มาลินหลิน
คืออะไร
นี่
เจ้าของแบรนด์คือแซ่บมากและสวยมากทุกคนก็คือ
จริงๆอะรู้จักแบรนด์นี้เพราะอะไรปะเพราะน้องมาลินหลินคือรู้จักน้องไงแบบว่าเรา follow กันอยู่คือเหมือนกับน้องอะทำแบรนด์ออกมาเพื่อแบบว่าตอบโจทย์ปัญหาของตัวเอง
คือหลินมันเขามีปัญหาแผลแผลเป็นที่ท้องเขาอะไรสักอย่างแล้วเขาก็เลยเหมือนทำครีมขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ตัวเอง
อืมใช่
ก็เลยแบบเฮ้ยคือนางส่งมาจังหวะที่เจ๊ล้มพอดีเว้ยแล้วเจ๊ก็เลยแบบอ้าวชิบหายแล้ว
โบ แล้วแจ้ลุกไหม
ได้ใช้เลยกูลุกดิกูลุกไปโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อโอเค
จำได้ไหมเดี๋ยวขึ้นให้ดูด้วยไปโรงพยาบาล
เฮ้ยที่มันนั่งไอเนี่ยยังมีอยู่อยู่แชร์
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวกินข้าวไปด้วย
เออกินข้าวก่อน
มาเล่าให้เพื่อนฟังนี้ว่าวันที่บิวล้มมาวันนั้นน่ะ
เฮ้ย ก็คือแบบ
ไม่พอไปพอไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ
อืม
ขับรถไปไงแล้วให้อีอ้วนอ่ะมันขับให้
คือคือล้มเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็เอายาเอาอะไรใช่ไหมแล้วเราก็โทรบอกน้องเราบอกแม่บอกว่า
จะเสร็จแล้วมันพูดว่าอะไรป่ะเสร็จก่อนแล้วค่อยบอกขับรถไปแป๊บเดียวเสร็จปุ๊บ
เราก็บอกให้มันขับรถมารับเราหน้าโรงพยาบาลคือเราเป็นผู้ป่วยที่ต้องนั่งรถเข็นทุกคนนึกออกไหม
เดชะบุญมันทำไงวะกูโทรไป
บอกมาแล้วได้เลยโอเคโอเควางเสร็จปุ๊บ
ภาพที่บิวก็คือบิวอะไปไปรอไงมันแบบมันรอผู้ปกครองมารับ
ใช่
ไม่เวลาที่นั่งรถเข็นอะ เขาก็จะมีบุรุษพยาบาลมาเข็นรถให้ แล้วก็มีแบบผ้าจัดเตรียมให้เรียบร้อย
ให้แบบรอแบบเลยรอขึ้นรถเลย
บิวไม่อายเหรอบิว
ผลสรุปไอโบโทรกลับมาแจ้รถสตาร์ทไม่ติดบอกเอ้าทำไมสตาร์ทไม่ติดอ่ะ เฮ้ยรู้ว่า
แล้วพยาบาลอะรอใจอยู่ข้างหน้าประมาณห้าหกคนอะ
เห็นเห็น
คือไม่ค่อยมีคนไง
ก็ไม่กล้าบอกเขาว่าเราสตาร์ทไม่ติดไง
อืมแล้ว
ทำไงดีคือเราก็อ่อนแอแล้วนั่งรถเข็น
แล้วแจ๊มันด่าบอกว่าอะไรวะมึงจะดับเครื่องทำไมกูบอกว่ากูจะเสร็จแล้ว แล้วเสียงนี้เลยเพราะว่าโบโทรไป
คือเขาจัดเตรียมแบบคือเป็นแบบคุณนาย
เหมือนแบบ feel อายอ่ะ
เออแบบว่าคือทำยิ่งใหญ่อลังการเพราะ
คือถ้ามันลุกเดินอ่ะมันก็จะกระเพกไงเข้าใจปะ
สรุปทำไม่ได้รู้ป่ะทำไงโบมาเดินมารับแจ้ใช่ป่ะมันเดินบอกว่ามึงเดินมาหากูเลยนะมาประคองกูเดี๋ยวนี้
ใช่
เสร็จปุ๊บ
คืออายเขาไงเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณพยาบาล
อ๋อไม่เป็นไรครับรถอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวเข็นไปได้ รู้ไหม
เราอุตส่าห์โทรไปว่าอย่าดับเครื่องแบบให้มารับเราเลยรู้ไหมสิ่งที่มันทำคืออะไร
มันไปจอดรถอะเป็นกิโลอะห่างจากโรงพยาบาลอะห่างมากทุกคนแบบอายเขามากแบบเหมือนคนหนีโรงพยาบาลอะแม่แทนที่จะช่วยนั่งอยู่ในรถถ่ายคลิป เขาพูดอะไรป่ะรถอยู่ไหนนะครับ
ไม่ที่ขับมาคือเขาเข็นให้มันไกลมากอ่ะ
สุดท้ายก็ขึ้นรถแล้วก็ทำไงวะสตาร์ทไม่ติดจริงๆสรุปก็คือแบตเตอรี่หมด
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดับเครื่อง
ใช่
อืม
อ่ะก็ย้อนกลับไปที่นี่ Skin Boss Dark Spot Corrector Lotion
อันนี้อิงจากเรื่องจริงๆนะ
ใช่อันนี้อิงในเรื่องจริงเพราะว่าอันเนี้ยคือชอบคนที่แบบทำของดีๆออกมาให้คนไทยอ่ะคืออันเนี้ยไม่ได้ติ่งไม่ได้อวยนะแต่มันดีจริงๆทุกคนใช้ทุกคืนเลยใช้จนแบนแล้วเนี่ยแล้วรู้ป่ะ
บอกน้องว่าจะรีวิวมันบอกจะส่งมาให้ใหม่มันไม่ส่งมา
มันส่งขายดี
ถ้าฟังหยุดฟังด้วย
น้องด้วยนะคะว่าส่งมาด้วยนะคะเดี๋ยวอุดหนุนเลยค่ะแพ็กเกจก็คือแบบน่าใช้แล้ว
ไหนขอดูแผลหน่อย ขอดูแผลหน่อย
นี่ไงแผลหายแล้วบ้าจริงๆ
อันเนี้ยทาได้ทั้งตัวเลยนะพวกรอยแตกพวกยุงกัดหรือว่าพวกที่มีรอยแผลเนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูให้ดูนะดิฉันสวมบทคนรีวิวหนึ่งทุกคนดูเนื้อครีมแบบเข้มข้นมากดูดิแล้วรู้ป่ะกลิ่นคือหอมมากมาดม
ขอรอยแตก
อืม
หอมมากจริงนี่ทุกคนดู นี่คือแผลที่ล้มมันจางลงเยอะมากเดี๋ยวขึ้น
จาง
before ให้ดูแล้วเนื้อครีมเขาดูเนี่ยเข้มข้นมากดูเนี่ยทุกคือดูจะทาอย่างเงี้ยตลอดเลยเนี่ยบูนวดนวดนวดเนี่ยแล้วเนื้อครีมเขาซึมง่ายมากแล้วหอมมากอะดูดิเห็นปะเท่าไหร่รู้ปะ
สองร้อยเก้าสิบอ่ะ
สองร้อยเก้าสิบถูกมากไปซื้อที่แบบเพจเขาแล้วก็หรือแบบเขามีตัวแทนด้วยก็ไปซื้อที่ตัวแทนก็ได้เฮ้ย
ขอใช้บ้างดิก็ใช้ไปแล้วว่า
ทาได้ทุกส่วนเลยนะยกเว้นหน้าเลนรีบส่งมาให้เจ้ใหม่นะหมดแล้วก็คือสรุปตัว Skin Boss เนี่ยใครมีปัญหาเรื่องแบบว่าจุดด่างดำตามผิวพวกยุงกัดหรือว่าพวกแบบนี่ก็ช่วยได้นะพวกแบบว่าขนคุดอ่ะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยผลัดขนคุดได้อย่างอ่อนโยนด้วยตัวเนี้ยแบบใครที่ชอบโกนขนอะ
อ๋อแล้วใครให้สกินบอส
คืออันนี้คือเหมือนเขาบอกว่าช่วยทำให้ผิวอะกระจ่างใสในสองสัปดาห์ก็คือถ้าถามบิวรีวิวตามจริงนะประมาณสองขึ้นรู้สึกดีขึ้นเพราะว่า
แผลเป็นอ่ะมันไม่ได้หายไปขนาดนั้นแต่ว่ามันดีขึ้นมันจางลง
เขาเป็นโลชั่น
ใช่
ใช่เนี่ยเขาบอกว่ามีวิตามิน บี สารสกัดเข้มข้นเลยทาได้บ่อยตามที่ต้องการเลยนะทุกคนแพ็กเกจนางคือวางบนโต๊ะเครื่องแป้งแล้วอยากเอามาใช้อะมันน่ารักมินิมอลอะให้เวลาแคปนะคะหน้าสวยๆแล้วก็ไปตำแกะ ตอนนี้ชอบรายการอันนี้มากเลยของ Workpoint อะ
ที่เขาชอบนักศิลปินมามาร้องด้วยกันอะอิงค์วรันธรกับนนท์
อ้าวอันนั้นของ Workpoint เหรอ
ใช่ใช่อะไร stage stage อะ
อืมเช้านี้เป็นเช้าที่กินข้าวอร่อยมากได้กินในสิ่งที่อยากกิน
ติดกางเกงเต็มเลย
โอ้ยอยากแชร์รายการนี้มากเลยดีอะ The Share
ที่นั่งวงกลมป่ะ chapter one ที่มีมิลลิ
เออใช่เป็นรายการที่แจ้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอะ
ดูเลย แม่แต่ต้องมี
รายการสองชั่วโมงแจ้ดูจบเลยอะ
จากแขกที่เขาเชิญมาต้องมีทัศนคติที่ดีจริงๆเลยนะเว้ย
คือตอนแรกอะเราแอบงงคอนเซ็ปต์รายการว่าเฮ้ย
คืออะไรแบบมาพูดถึงเรื่องเพลงหรือเปล่าหรือว่าอะไรอะ
ชอบที่ปาเต้พูดว่าวันนี้เราเชิญศิลปินมาแต่ไม่ได้คุยเรื่องเพลงเลยเจ๊ก็เซอร์ไพรส์มากว่าเฮ้ยคุยเรื่องอะไรวะสรุปคือคุยเรื่องแบบสิ่งที่เขาเจอมาในอดีตคือคอมเมนต์มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรวะสมัยเนี้ยคนเราพูดง่ายพิมพ์ไวตัดสินคนง่ายมาก
อืม ใช่ตัดสินง่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยจริง
คือรายการ The Share ชอบน้องไฮมาก
ทำไม
คือชอบสิ่งหนึ่งที่เขาพูดหรือปะ
ว่า
คือปาเต้เขาถามว่าอยากให้เป็นแบบไหนคนมองเราแบบไหนไม่จำเราแบบไหนบ้างไฮเขาบอกว่าอยากให้แบบคนอะไม่ตัดสินกันเร็วเกินไปสมมติเจ๊บอกว่าโบไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ตัดสินไปแล้วว่าโบไม่ดี
ใช่
แต่ถ้าเราตัดสินคนง่ายเกินไปอะเจ๊จะไม่ได้รับสิ่งดีๆจากคนนี้อีกเลย
ใช่เพราะว่ามองไปแล้วไง
คือรู้สึกว่าคนเรามันมีหลายมิติ
คนเราอ่ะพูดเลยนะมีทั้งดีและไม่ดีจริงๆนะทุกคนเลยนะอย่างโบเงี้ยโบอาจจะเป็นนางเอกในเรื่องโบแต่เพื่อนโบอาจจะเป็นตัวร้ายในเรื่องของโบอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนโบก็เป็นนางเอกในเรื่องของตัวเองเก็ตปะ
มีทั้งข้อดีข้อเสียทุกคน ใช่ ทุกคน ใช่ทุกคนมีมุมมองเป็นของตัวเองแล้วก็ที่ชอบที่
อืม
top form สุดเลยคือนนท์คือนนท์พูดแบบ นั่งอย่างเงี้ยเหมือนโดนยิงอ่ะเขาบอกว่าหน้าที่ของเราอ่ะไม่ได้ทำให้งานดังแต่ทำให้งานดี
อ่ะใช่อันนี้บอกนะฟัง
โคตรดีเลยแบบดีจริงอันเนี้ยเราดูแล้วเราได้อะไรเอามาปรับใช้กับชีวิตเราเยอะมากเลยนะรู้ป่ะสิ่งที่แจ้ดูแล้วแจ้ได้เลยคืออะไรป่ะแกคิดว่าแจ้ไม่ได้โดนคนเดียวนี่หว่า
ถูกป่ะเราก็ต่างเจอพวกคอมเมนต์ลบๆมาบ้างหรือว่าคนที่แบบพูดจากับเราไม่ดีอะถูกป่ะ
แล้วมันทำให้จิตใจเราอ่ะมันเฟลนะบางที
ไม่ชอบที่เขาพูดว่าแบบคนดูอ่ะเขาเห็นแต่เบื้องหน้าเลยเว้ยแต่เขาไม่เห็นเบื้องหลังกว่าที่เราจะมาเป็นเบื้องหน้าเข้าใจปะ
ดีมากทุกคนอันเนี้ยไปดู
อ่ะโบบ้างโบอยากให้คนดูจำว่าโบเป็นยังไง
มันพูดยากอะคือ
คนที่มาเสพอ่ะเขาเลือกจะจำแบบไหนมากกว่า คือโบอาจจะมีหลายมุมมากๆ
บางคนอาจจะมองว่าโบเป็นคนตลกบางคนอาจจะมองว่าโบเป็นคนเก่งก็พูดยากคือ
มองโบเป็นแบบไหนก็ได้ แต่แค่อย่าเพิ่งตัดสินว่า
โบแม่งเป็นคนขี้หวงของโบแม่งเป็นคนที่แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออย่าอย่าอย่าตัดสินโบแบบนั้นอะที่เราเป็นคนเฮฮาจริงเว้ยแต่แบบมันไม่ใช่ทั้งหมดที่เราโชว์อะ
เราเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอด
อ่าคือแบบอะอย่างเวลาแบบคนมาสมัครงานอย่างเงี้ยเนี่ยคือต้องพูดกับเขาเลยว่า
อันนี้ยำปลาสลิด
การสมัครงานอ่ะมันไม่เหมือนในคลิปซึ่งบางคนที่มาเป็นแฟนคลับหรือจะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คิดแล้วเพราะว่ากำลังสมัครงาน
บางคนน่ะโบจะกลัวเลยเพราะว่าบางคนจะคิดว่าโบแตะต้องง่ายบางคนคิดว่าแบบจะทำอะไรกับโบก็ได้ซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าหลังกล้องเราไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย
อืมยุแมงวันแมงวันแมงวัน
ไปตีมัน
ยุง
ไม่ละแต่แต่การที่เราเป็นคนแบบแบบเนี้ยแบบดูดูเข้าถึงง่ายเนาะ
อ่าอันนี้มีข้อเสียนะ
มีข้อเสียนะเพราะว่าตัวจริงอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้เป็นคนตลกแบบในคลิปไงไง
คนไม่ค่อยเกรงใจ
อุ้ย
ตายแล้วมึง
เคยไปงานแล้วมีคนพูดว่าอะไรปะไม่เห็นตลกเหมือนในคลิปเลย
อืมอันนั้นต้องแบบ
เราคือคนคนหนึ่งเฉยๆนะ
คือ บริบทเราทำงานอยู่เนาะ
แต่ไม่ได้บอกว่าเขาคิดผิดนะแต่หมายความว่าตัวเจ้ดีใจนะที่เจ้รู้สึกว่า
อืม
เขารู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้นนะเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนอะไรมันก็ดีกว่า
ที่บางทีคำพูดมันก็แบบฝังอยู่ในใจนะว่าแบบเฮ้ย
กูไปทำอะไรทำไมถึงเขาถึงคิดว่าเราไม่ตลกอะไรอย่างเงี้ย
เขาถึงคิดว่าเราแบบไม่จอยเห็นไหม
เออใช่เขาจะคิดว่าเราไม่มีความสุข
ใช่
เกลียดคำว่าไม่จอยมากเว้ย
หรือเปล่า บอกว่าไม่มันเรียกว่าเรามีมารยาทดีกว่าแบบเราไปเจอคนที่ไม่รู้จักแต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาดูคลิปเราจนเขาสนิทกับเราไง
บางทีมันไม่ได้แบบไปวิดว้าแต่หน้าก็ว้ายว้าย
บอกว่าเอ้ยทำอะไรอ่ะ แบบ
เฮ้ยเช้านี้เป็นครั้งแรกที่โบหัวสีนี้นะ
อืมเป็นไงบ้าง ห้ามพูดถูกตะกี้เล่นกับมาไปแล้วปลาสลุดเฮ่
ปลาสลัด
เฮ่
ปลาสลง
เฮ่
ปลาสวด
ลิ้นมึงเป็นอะไรวะแต่เราอัวเราจะรู้
นั่นมันคือ
ตามึงอ่ะ อุ้ยเจ็บนะ
ห้ามพูดทุกที่เดิม
ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลาอะไร
ไม่มีสมอง
เอออ่ะไปเลิก